สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวแพร่ครับ ช่วงโอกาสเข้าพรรษาระหว่างวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโอกาสสำคัญที่พวกเราทุกคนสามารถเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างจริงจังครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดแพร่ ร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษา เปลี่ยนโอกาส เปลี่ยนเวลาเสี่ยงให้เป็นเวลาแห่งความสุขด้วยแนวคิดมีสติมีสุขทุกโอกาสครับ ปีนี้เราเน้นให้ทุกคนหันมาใส่ใจสุขภาพ ลดละปัจจัยเสี่ยง ลดละเลิกเหล้าบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆครับ และที่สำคัญหันมารักตัวเองให้มากขึ้น โดยการลดการดื่ม การสูบ ไม่เพียงแค่ทำให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ และยังทำให้เรามีเงินเหลือ ใช้จ่ายเป็น มีเงินออมในครอบครัว ใช้จ่ายมากขึ้น และสามารถจัดการชีวิตได้อย่างมีสติ สมดุล และมั่นคงครับ เข้าพรรษานี้ขอให้ทุกท่านเลือกสุข เลือกอย่างมีสติ เลือกชีวิตที่ดีขึ้น และลดปัจจัยเสี่ยงเพื่อสุขภาพของตัวเองและทุกคนที่ท่านรักครับ ขอบคุณครับ